อืม ลม วันนี้พาหยางหยางกับคุณแม่มาทานชิบูย่า Shabu ค่ะ อืม โอ้เช็ดใหญ่เลย โอ้ เด็กน้อย พามาทาน Buffet นะคะ พามาเติมพลังก่อน แล้วก็ไปใช้พลังงานต่อ อืม พาหยางมาเล่นคิสนาค่ะ แต่ว่าหยางยังหลับอยู่ ตอนเข้ามาก่อน เพราะว่าเราเลือกเป็นแบบ full day ใช่ไหม ทั้งวันเลย วันก่อนพาหยางไป Harbor Land รู้สึกว่าเล่นไม่คุ้มเลย สี่ร้อยกว่าบาท ได้แค่สองชั่วโมง <laughs> น่าเล่นกว่าเยอะ กิจกรรมแบบ สำหรับเด็กน้อยมาก เพราะว่าหยางก็ไม่ได้เล่นสไลเดอร์อยู่แล้ว ตรงนี้น่าจะเหมาะกับหยางมากกว่าเด็กเล็ก มันมีกิจกรรมอะไรให้ทำเยอะแยะเลย แล้วก็มีโซนให้แบบผู้ใหญ่นั่งชมนั่งเล่น แล้วก็มีบอลบอลที่หยางหยางชอบด้วย หยางชอบเล่นบอลอันนี้ แล้วมันเป็นแบบโซนเด็กน้อยที่แบบสามารถเล่นได้ ถ้าโตแล้วค่อยไปแบบ Harbor Land อย่างเงี้ยน่าจะถูกใจสิ่งนี้มากกว่า แล้วก็มีโซนให้ พ่อแม่นั่งรอ มีมุมที่แบบสามารถทำงานได้ แบบนี้ มีที่นวดด้วย ตอนนี้มีโต๊ะมีปลั๊กด้วย เราก็สามารถนั่งทำงานได้นะคะ ตรงนี้ มีกิจกรรมด้วยมีเก้าอี้ดนตรี แต่ลูกของเรานั้นก็ยังเด็กแล้วก็ไม่รู้จักเขาว่าเก้าอี้ดนตรีคืออะไร แล้วก็ยังหลับอยู่ <laughs> เพลงโปรดอย่างแล้วนะเป็นเพลงชาติของเด็ก Baby Shark แต่ยังหลับจ้า เสียงดังแค่ไหนก็ยังไม่ตื่น ส่วนนี้แม่ก็กำลังจะทำข้อสอบนะคะ ตื่น ตื่น ตื่นเพราะเพลงฉลามนะ Baby Shark อย่างงงๆ <laughs> ตื่นมาด้วยความงงๆนะ ไปแล้วจ้า ส่วนมาม่าก็ทำงานจ้า ดีจังเลยอ่ะ มีสถานที่ให้เด็กเล่น แล้วเราก็มานั่งทำงาน ตอนนี้กำลังจะออกแบบข้อสอบนะคะ สอบปลายภาค ส่วนอย่างอย่างนั้นอยู่ไหนแล้วเนี่ย ไปไหนเราไม่รู้ ไปอยู่กับคุณยาย โอ้ยคุณหมอ โอ้ยลูก สีชมพูป๊าดเลย อย่างขอดูข้างหลังหน่อยสิลูก น่ารักเชียว
อ่ะยาหันหลังให้มาม่าถ่ายหน่อยโอ้โห
โอ้โห สนุกไหมครับ โหทุกคน อยู่กัน ยามเย็นมืดค่ำเลยทีเดียว คือไม่มีคนอื่นแล้ว มีแค่เราสามคน ยายแม่และลูก นอกนั้นกลับกันหมดละ อันนี้ก็ทุ่มกว่าแล้ว ที่นี่ปิดสองทุ่ม อยู่ตั้งแต่เที่ยงทานข้าวเสร็จก็มา มาอยู่นี่เลย แม่ก็ได้ทำข้อสอบไป ยี่สิบสามข้อ มีสี่วิชา วิชาหนึ่งยังไม่เสร็จเลย กำหนดส่งวันที่สามธันวา วันนี้วันที่ยี่สิบสามพฤศจิกายน เพิ่งมีคำสั่งออกมาให้ทำข้อสอบก่อน วันที่สามธันวา โอ้ เพิ่งจะมาบอกอะไรกันตอนนี้ ว่าต้องมีข้อสอบอะไรบ้าง โอเค นี่ก็เดินทางกลับแล้วจ้ะ หมดไปอีกหนึ่งวัน
พอมาถึงบ้านค่ะก็จับลูกอาบน้ำแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยก็เขาก็จะอยู่ในโลกของเขาไปสักพักหนึ่งเราให้เวลาเขาแค่สิบห้านาทีหลังจากนั้นก็ไม่ให้ดูละเพราะว่าวันหนึ่งอ่ะให้ดูแต่ละครั้งอ่ะบอกเขาก่อนว่าให้ดูถึงเลขที่เท่าไหร่เลขที่เท่าไหร่นะอะไรเงี้ยเขาก็พอเข้าใจอยู่ตอนนี้หมาม่าก็เริ่มว่างนะคะเพราะว่าทั้งวันเนี่ยมีมีว่างแค่บางช่วงคือช่วงที่อัดคลิปวิดีโอส่งไปให้ป๊าป๊าเขาดูแค่นั้นแหละที่ที่ที่เนี่ยดูใน YouTube เนี่ยมันก็คือรูปแบบวิดีโอต่างๆที่อัดส่งให้ป๊าป๊าเขาดูว่าวันนี้ลูกๆทำอะไรบ้างลูกๆเรามีลูกคนเดียวแหละเรียกลูกๆแล้วหลังจากนั้นคือทำงานจ้าออกข้อสอบ แล้วพอกลับมาที่ห้องนอนอาบน้ำเรียบร้อย ก็ว่างพอที่จะเล่นโทรศัพท์ได้ก็เข้ามาดู คิว คิว กับเวซินปรากฏว่านิสิตนักศึกษาก็ส่งภาพบรรยากาศในการประกวด ประกวดลอยกระทงค่ะวันนี้มีลอยกระทงของทางที่มหาวิทยาลัยที่จีนนะคะที่สอนอยู่วันนี้วันอังคารที่ยี่สิบเก้าอังคารที่สิบเอ้ยงงอังคารที่ยี่สิบสามเอออังคารที่ยี่สิบสามพฤศจิกายนอ่าโอ้ฉันมึนไปหมดละมีจัดเทศกาลลอยกระทงของคณะภาษาไทย แล้วก็มีประกวดดาวเดือนนะประกวดเหมือนกึ่งดาวเดือนแต่ไม่ได้เรียกดาวเดือนเหมือนแบบประชันความสามารถของแต่ละรุ่นแต่ละคณะ มันไม่ได้เอาแค่ความสวยอย่างเดียวนะทุกคน หรือว่าความหล่อคือความสามารถอย่างอื่นด้วยอ่ะก็มีหลายคณะที่มาประกวด คือมหาวิทยาลัยที่เฟิร์นสอนนะมันเป็นมหาวิทยาลัยภาษาและวัฒนธรรมโอ้ยพูดไม่ถูกภาษาและวัฒนธรรม ก็จะมีภาษาไทยพวกอาเซียนมีหมดเลยลืมละเนี่ยนะไทย ลาว กัมพูชา พม่า เออมีพม่า เวียดนาม อินโด มาเลเซีย สิงคโปร์ ก็อิงเนาะ สิงคโปร์ ฟิลิปปินส์ แล้วก็มีรัสเซีย เยอรมัน ฝรั่งเศส ญี่ปุ่น เออ ก็มี อ่า ก็เป็นเกี่ยวกับพวกภาษาหมดเลย มันเป็นมหาวิทยาลัยอันดับหนึ่งของประเทศจีนทุกคน ถ้าไปดูติด ติด ไม่ได้ติดอันดับหนึ่งอะมาสองสามปีละ คือบรรดาแบบเป็นร้อยกว่ามหาวิทยาลัยทั่วทั้งประเทศจีน คือที่นี่คือแบบเรื่องภาษาคือที่สุดละ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วมันก็เป็นกิจกรรมกีฬาของมหาวิทยาลัย ดังนั้นเทศกาลลอยกระทงอ่ะความจริงมันต้องเป็นของวันที่ สิบเก้า ถูกไหมเขาก็เลื่อนมาเป็นวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้เองนะเพราะว่าเราไปชนกับงานประกวดของเอ่อดาวเดือนด้วยไปเดี๋ยวเราจะไปดูภาพบรรยากาศกันที่เด็กนิสิตนักศึกษาได้ส่งบรรยากาศมาว่าบรรยากาศงานลอยกระทงที่มหาวิทยาลัยที่จีนเป็นอย่างไร
我们的材料，还有我们的花儿，花儿怎么说啊？朵麦。 <laughs>
你又忘记啦？我都折好了。三秒钟记忆。
还没有开始，我们看一下放大。我们的家里都看不到了。这是明德楼宿舍，然后到这边图书馆。好。
เราเล่นกันเพื่อสนุก เรื่องทุกข์ไว้ละกรรมขอให้เล่นฟ้อนรำให้สุขสำราญชื่นชม เจมถึงหน้าตารางามตาจึงแม่ชมตรู วันนี้ฉันขอรำคู่ รำคู่กับเธอสักวันที่นี่เป็นแดนสวรรค์เธอกับฉันแสนชื่นแสนช่ำเธอกับฉันแสนชื่นแสนช่ำใกล้เข้าไปอีกนิด ชิดชิดเข้าไปอีกหน่อยสวรรค์น้อยน้อยอยู่ในวงฟ้อนรำสาวรุ่นก็เชิญมาเล่น เมื่อเย็นก็เชิญมารำมองมาในตาหวานฉ่ำมองมาในตาหวานฉ่ำมา มารำกับพี่นี่เอ๋ย ขอบคุณครับ
开牌呀，开牌呀，现在就开呀！
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เธอน้องแก้วมารำวง
只会了了个了通。
ลำวงวันลอยกระทง ลำวงวันลอยกระทงลอยกระทงให้เราสุขใจ ลอยกระทงให้เราสุขใจ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำในคลองเต็มตลิ่งเรา ไทยหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอย ลอยกระทงกันแล้วก็เธอน้องแก้วมารำวง ลำวงวันลอยกระทง
这铁手也撑不住啊！这。
สิบสองน้ำในคลองเต้นกัน เราทั้งหลายใช่ สนุกกันที่วัดลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอย
青青子在左边，在右边。
ขอฉันน้องแก้ว
在左边，在我这边。
ลำวงลำลอยกระทง
那个结后面。
ลำวงลำลอย
啊？他不穿粉色的吗？灯那个哦哦
对啊，粉色啊，
哦，看到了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 ，
那水水这里对对过来。
看到了，看到了。还有呢，还在跳，还在跳，还在跳。张晶晶好像。你应该亮牌给晶晶子，
哎，开那个灯，我开那个灯啊，让他看到，死定了呀！
开灯啊！后面下面，摇起来好吗？ <laughs> 没关系。
应该给阿丹白
对啊，应该给阿珍摆在前面开。
啊，三十了，不要让我
手撑不住了，救命！我也是。
去表白墙录下来，我要去那里表白，最会扭。
怎么还没结束啊？
啊！太会扭了，这群家燕，哎呦！顶不住了，顶不住了！怎么老有人走来走去啊？
妈妈不累呀。明天早上过这里登登渡，沉到下面去了。
他们都捞走了，十二点了。